มันได้ตัวก็ดี
This is all fake.
เราต้องไม่พลาดเราเป็นหนึ่งเราเป็นน้องที่เราทำได้ แล้วก็น้ำตาลก็มีเป็นตัวเต็งนะ
Good. Yeah, happy. Happy to see you.
Happy to see you too. I miss you so much. I miss you so much.
Huh?
I miss you so much.
Really?
Yeah.
Hey. Congo.
No, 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 no. It's true.
Huh? Yeah, sure. This place is good.
ไม่ใช่
มามาค่ะ
เมื่อกี้ตอนร้องเพลงพี่ว่ากำลังดีเพราะเหมือนร้านเบียร์
ร้านเบียร์เลย
สวัสดีครับ
โอเคมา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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แจ๊กกะลีนเอาไมค์ลงหน่อยไหม
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งโอเค ได้แล้วนะมาพี่หนุ่ม
อ่ะพูดเลยค่ะอันนึงจากอ่ะ
อ่ะ ถามถึงงานวันนี้หน่อยครับเป็นไงเป็นอย่างไรบ้าง
So let's talk about like our event today. Like, how do you feel?
Ah, everything was good. So especially <clears throat> we have four great, great presenters. So it was happy, and then we can see many fans of Laneige and then our Laneige presenter. And then this place is a new place, and then yeah, we were happy to have this beautiful event today.
ก็
ทำไม
อีเวนต์วันนี้โอเคมาก ๆ เลยค่ะ ก็เขาก็happy สำหรับแบบพรีเซนเตอร์ทั้ง 4 คนนะคะ แล้วก็แฟน ๆ มาให้กำลังใจทั้ง 4 คน แล้วก็แบรนด์ Laneige เยอะมากนะคะ แล้วก็ที่เนี่ยเป็นที่ใหม่ด้วย แล้วก็พิเศษที่อย่างแรกเลยคือ Laneige จะเป็นแบรนด์ beauty brand ที่จัดตรงนี้เป็นที่แรกเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทางเดอะมอลล์แล้วก็เอ็มสเฟียร์ด้วยค่ะ ก็happy มากค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นสี่คนนี้
Why we choose like these four as a presenter?
Because they are beautiful and handsome.
ก็สวยแล้วก็หล่อทุกคนนะคะ
<laughs> And then they are so sophisticated, and then they are competent. Actually, they deliver our brand value so well. And then Laneige brand, so much match with these four people. That's why we choose these great people. Mark, Namtan, Jen, and Nanon.
ก็เพราะว่า 4 คนนะคะมีแบบว่า character ที่แตกต่างกันนะคะ คือเอาจริงๆอ่ะแบรนด์ Laneige นะคะเป็นแบรนด์ปีนี้คือเราอ่ะเจาะเรื่องแบบ diversity ค่ะ ก็คือเหมือนเป็นความหลากหลาย ทั้งด้านสีผิว ด้านเพศ ด้านแบบ condition ผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น้องๆสี่คนนะคะ ก็สามารถแบบมีความ confidence หรือว่าเป็นความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกมาใน way ของแต่ละคนเลยนะคะ แล้วก็เขาก็แบบเหมือนแบบว่าแต่ละคนอ่ะก็คือแบบว่า deliver แบบงานให้เราได้ดีมากๆเลยค่ะ
ในแง่ของการตลาดกลุ่มเป้าหมายคนไทยกับคนเกาหลีแตกต่างกันยังไงหรือว่าความชื่นชอบอะไรยังไงบ้าง
Okay, so in terms of like the market, what is the difference between like Korean market and Thai market?
Actually, not that different. They want the best product, and then they looking for some functional products. But something different is Thai people looking for some products of their depends on their climate and then their skin condition. But mostly Korean people, they're looking for some technology. That is a little bit different, but they all looking for some good products.
โอเค ก็คือว่าไม่ได้แตกต่างกันมากค่ะ เพราะว่าคือเอาจริงๆแล้วอะค่ะลูกค้าที่ไทยกับที่เกาหลีอะค่ะ ก็คือเหมือนแบบว่ามองว่าแบบอยากได้ product ที่มันมี innovation หรือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ แต่ว่าเอาจริง ๆ แล้วอะค่ะ ถ้าสมมติว่าในด้านสกินแคร์ค่ะ คือคนที่ประเทศไทยอะจะ concern เรื่องแบบสภาพอากาศ เพราะว่าประเทศไทยอะเป็นอากาศแบบร้อนชื้นอะไรอย่างเงี้ยคือ Laneige ก็ผลิตผลิตภัณฑ์ออกมาให้แบบว่าเหมาะกับสภาพอากาศไทย แล้วก็เหมาะกับสภาพผิวของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนของคนเกาหลีเขาก็จะแบบเหมือนค่อนข้าง concern เรื่องเทคโนโลยี แต่เอาจริงๆแล้วสุดท้ายไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ เพราะว่าเขาอยากได้แบบว่า product ที่ดีอะค่ะ
ในอนาคตจะมีโอกาสร่วมงานกับน้องๆกับกลุ่มนี้อย่างไรบ้าง
Okay, so in the future, are there any like or upcoming work with all?
Oh, sure. We did great work with these four people, and then especially we have a Let It Glow in the YouTube channel, and then people really liked it. So we extend that program after the second, how can I say?
Season 2.
The season 2. Yes, season 2, and then the first episode will release tomorrow. So we'll keep continue work with these great four people.
โอเคก็มีแน่นอนค่ะ ก็อย่างที่เมื่อกี้นี้เปิด teaser ไปอะค่ะ ก็ความจริงเรามี Let It Go ไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมีซิทคอม Let It Go season 2กันอีกนะคะ แล้วก็ในอนาคตอะค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีผลงานของน้องๆ 4 คนนะคะ กับ Laneige ให้ติดตามอีกแน่นอนค่ะ เดี๋ยวรอติดตามได้เลยค่ะ
อ่ะแต่ละคนได้ร่วมงานกับ Laneige
เราได้อ่าน
ได้ประสบการณ์อะไรมาบ้าง
นนท์รู้ป่ะแต่ว่าตามมา
แน่นอนแน่นอนครับก็ดีใจมากๆครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆแล้วก็Laneige นี่ก็เป็นแบรนด์ที่แบบว่าดังอยู่แล้วที่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาเป็นที่ประเทศไทยแล้วก็เลือกว่าเราทั้ง 4 คนมาเป็นแบบพรีเซนเตอร์แล้วก็ friend ของ Laneige ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆ
ใจละลูก
แจ้ง
หนูก็เป็นแบรนด์ที่ใช้อยู่แล้วค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกสนุกด้วยค่ะกับแบรนด์นี้ด้วยแบบ character ของแบรนด์ด้วยนะเข้ากับเราแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากที่จะนำเสนอให้กับทุกคนได้ใช้กัน
น้ำตาลค่ะ
ใช่ค่ะ จริงๆน้ำตาลอะได้มีโอกาสไปแลบที่เกาหลี ซึ่งแบบเราได้เห็นกระบวนการวิธีการทำแล้วเราก็มั่นใจเราใช้จริงแล้วเราก็อยากบอกต่อให้กับทุกคนนะคะ ได้มาเป็นLaneige Family ของพวกเราค่ะก็ขอบคุณทาง Laneige ที่ให้โอกาสกับเรา
น้องแรกคุณเพิ่งเปิดตัววันนี้เลย
ครับดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากๆแล้วก็
ดีใจที่จะได้ร่วมงานกับเพื่อนทั้งสี่คนด้วยครับเพราะว่าเราสนิทกันอยู่แล้ว แล้วถ้าได้ร่วมงานอีกใน Laneige รู้สึกว่าเป็นอะไรที่สนุกมาก แล้วก็ผมได้ใช้จริงๆ Laneige เป็น สกินแคร์ที่ทำให้ผู้ชายอย่างผมรู้จักสกินแคร์ คือปกติไม่ได้ใช้แต่พอได้รู้จัก Laneige ก็เริ่มใช้ คือโอเคมันคือสิ่งที่จำเป็นต้องมี
มันตอบโจทย์ชีวิตเรายังไงสำหรับ
อุ๊ยมากเลยครับพี่เวลาแบบทำงานหนักอะไรเงี้ยที่แบบพักผ่อนน้อยผิวหน้าเรามันต้องใช้งานผิวหน้าอะไรเงี้ยรู้สึกว่า Laneige เข้ามาช่วยตรงนั้นได้เยอะมาก
อ่ะแล้วนนท์ฝาก
ครับ
มาถึงไทยแล้วเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ครับก็สำหรับใครที่อาจจะติดตาม Laneige ตั้งแต่ก่อนเข้าไทยหรือว่าแบบตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ Laneige ก็มีแล้วนะครับก็สามารถแล้วก็มีงาน Laneige Playground นะครับผมก็มีงานอีก 3 วันด้วยกันนะครับก็มาเที่ยวแวะมาทำร่วมกิจกรรมได้นะครับผมก็เดี๋ยวผมมาวันที่ 18 ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ